สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ทุกวันทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเรามาอัปเดตภาพรวมตลาดต่างประเทศกันก่อนนิดนึง เปิดมาวันนี้อาจจะรู้สึกแบบแดงๆนิดนึงนะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ตอนแรกปรับตัวเพิ่มขึ้นไปก่อนเลยนะ ปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างแรง แล้วก็เป็นลักษณะการที่มันย่อลงมาแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันนะเมื่อวานนี้ก็คือดาวตอนนี้ดาวโจนส์หรือตลาดหุ้นอเมริกามันไปไหนไกลไม่ได้แล้วเพราะมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากๆแล้วนะครับ โอกาสที่มันจะมีจังหวะของการย่อตัวจริงๆก็มีอยู่ค่อนข้างสูง นะเมื่อวานนี้พยายามที่จะขึ้นไปทำนิวไฮแต่ก็มีแบบไม่ค่อยไหวอ่อนตัวลงมา รอบแรกเนี่ยการรายงานตัวเลขการจ้างงานออกมาค่อนข้างน้อย คนก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้ามันน้อยแบบนี้แปลว่าการจ้างงานไม่ค่อยแกร่งเลยเดี๋ยวเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย แต่สักพักหนึ่งพอตอนพอถัดไปอีกนิดนึงก็คือคนก็ไปมองว่า เฮ้ยแบบนี้เองไอ้ตลาดแรงงานมันอ่อนแรงลงแบบนี้เศรษฐกิจมันจะอ่อนไหวหรือเปล่านะครับ จะถดถอยไหมในปีหน้านั้นก็เลยโดนแรงขายทำกำไรออกมา จริงๆก็คือผมว่าเป็นแรงขายทำกำไรนะฮะหลังจากที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ฉะนั้น sentiment วันนี้เองนะครับในตลาดตัวสหรัฐไม่ดี เปิดเช้ามา นิเคอินะฮะของญี่ปุ่นปรับตัวลดลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะครับห้าร้อยกว่าจุดก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เอเชียเหนือส่วนใหญ่ปรับตัวลงหมดเลย ฮั่งเส็งฮ่องกงก็ลงแรง ฉะนั้นเนี่ยหุ้นไทยแค่ทรงๆได้ก็เรียกว่าเก่งแล้วนะครับ sentiment โดยรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ภาพปัจจัยโดยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ โดยเรายังคาดหวังว่าในช่วงของ อ่าสัปดาห์นี้ตัวเลขที่สำคัญมากๆคือตัวเลขการจ้างงานนะครับนอกภาคการเกษตร Non Farm Payroll นะของทางด้านสหรัฐ ซึ่งตอนนี้เลยนะครับมันคาดว่ามันจะออกมาเยอะนะครับ แปลว่า ตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยถ้าเอาจากกระทรวงแรงงานเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งอยู่นะถ้ามันแข็งแกร่งอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับเฟด นะครับรับรู้เรื่องการขึ้นอ่ารับรู้เรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยไปเยอะแล้วแบบนี้อาจจะมีภาพของการสะเทือนลงบ้างแล้วก็บอนด์ยิลด์สหรัฐเนี่ยก็ยังไหลลงต่อนะ ครับก็ยังไหลลงต่อแล้วลงมาค่อนข้างเยอะตอนนี้ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงมาจากระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับรับรู้ไปประมาณ เก้าสิบ basis point แล้วก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆแหละถ้าเราเลยมองว่าตัว upside มันไม่ค่อยเหลือนะครับอีกประเด็นนึงคือวันนี้ราคาน้ำมันดิบนะครับ ปรับตัวลง เมื่อวานเราคุยกันว่าโซนนี้มันน่าจะเป็นโซนที่ต้อง rebound ได้นะสุดท้ายเนี่ยมันตกลงมาอีกนะดีที่ว่าหุ้นในกลุ่มตัวของปตท.เมื่อวานนี้ก็มีจังหวะของการ rebound บ้างแต่แบบนี้มันก็เป็นการเล่น rebound ระยะสั้นอันนี้ก็อาจจะหลุดตรงนี้ก็ลงมาอีกได้อีกเนี่ยแนวรับอีกทีนึงสำหรับตัวน้ำมันก็หกสิบแปดเหรียญแถบบริเวณนี้แต่ผมก็ยังเชื่อว่าโซนบริเวณนี้นะเนี่ยโซนนี้มันเป็นโซนต้นทุนแหละ นะครับ มันเป็นโซนของแบบที่มันพร้อม rebound ฉะนั้น downside ของหุ้นในกลุ่มพลังงานเอง คิดว่าจำกัด แต่วันนี้อาจจะโดนตบลงมาก่อนในช่วงเช้า และอาจจะมีจังหวะของการ rebound กลับขึ้นได้ เป็นการเล่นแบบเล่น rebound แบบสั้นๆมากๆนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงาน ส่วนบ้านเราก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะยังค่อนข้างอ่อนแรง ต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังน่าจะอ่อนแออยู่นะ เงินเฟ้อบ้านเราตอนนี้คาดการณ์ว่าน่าจะติดลบนะครับประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นฝืดแหละนะครับยังค่อนข้างอ่อนแรง นะครับจากราคาน้ำมันนะที่มันปรับตัวลงมาในช่วงที่ผ่านมานั้นก็กดดันตัวของเงินเฟ้อได้เช่นเดียวกัน นั้นกำลังซื้อก็ยังค่อนข้างอ่อนแรง ไปดูตัว Core ซี พี ไอ ดูว่าจะเป็นยังไงนะก็ต้องติดตามดูนิดนึง Core ซี พี ไอ น่าจะเป็นบวกนะแต่บวกน้อยมากๆครับ ต้องรอดูพวกของนโยบายของรัฐต่างๆที่จะออกมา โดยรวมแล้วเนี่ยนโยบายนะลากแล้วมันออกมาไม่ทันจริงๆ ตัว e-receipt ที่จะเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีเนี่ยก็จะไปเริ่มต้นในช่วงปีหน้าเลย ฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสี่มันไม่มีอะไรแทบมากระตุ้นเลยฮะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตลาดมันขาดแรงจูงใจในการที่จะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย ก็ยังจะซึมๆแบบนี้ต่อไปนะครับ หุ้นบ้านเราก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะ ยังเรียกว่าเล่นยากอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ย test อี เอ็ม เอ สิบ วันแล้วก็ยังค่อนข้างอ่อนแรง รอบนี้เองเนี่ยพยายาม test มา indicator เรียกว่าก็แอบดูดีมานะครับในระดับหนึ่ง พยายามที่จะฟื้นขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ค่อยมีแรง ถ้าเราดูถ้า weekly indicator เบาบางมากเลยฮะคือยังแบบอ่อนแรงมาก ฉะนั้นเนี่ยเหมือนเดิมก็คือว่าการ rebound ขึ้นมาแค่ใต้บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยก็เก่งมากๆแล้วครับ นะครับ เก่งมากๆแล้วคือไม่น่าจะไปไปไหนได้ค่อนข้างไกล แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยอาจจะเป็นการฟื้นขึ้นมาเมื่อวานนี้แล้วก็มาทำ pullback แถบนี้ก็ได้เนี่ยบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าย่อลงมาวันนี้เป็นแท่งแดงก็ดูไม่ดีฮะมีโอกาสในการลงมาที่โลเดิม หรือโลตรงนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ต้องดูว่าขึ้นไปไม่ไหวลงมานี่อันตรายเหมือนกันนะครับ ดู ที เฟก กันบ้างนิดนึงนะครับ ที เฟก ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็เมื่อวานคุยกันนะมันคงแกว่งอยู่ในกรอบนี่แหละ แปดห้าศูนย์ ถึงโซน แปดหกสอง วันนี้ก็โดนกดมาอีกเนี่ยเหลือประมาณ แปดหกศูนย์จุดห้า แปดหกศูนย์จุดเจ็ด แถบๆบริเวณนั้นเนี่ยนะก็จะเหวี่ยงออกด้านออกด้านข้างในกรอบที่ค่อนข้างมีความจำกัดนะเล่นกันเล่นสั้นๆมาก ลงมา แปดห้าศูนย์ โอเคมันก็พอเล่นเด้งได้แต่ขึ้นไปนะครับ แปดหกศูนย์ ก็ต้องปิดแหละนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ผมว่า มันช่วงระยะในการเทรดก็สั้นนะนะครับ สั้นมากๆเลย มันต้องเล่นแบบค่อนข้างเร็วมาก ไม่มีเทรนด์นะ ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ไม่มีเทรนด์ไม่ค่อยน่าเล่น ส่วนตัวของทองคำกันบ้างครับ เมื่อวานเราแนะนำ long นะ นะ เมื่อวานเราแนะนำ long ว่าเสี่ยงเข้าไป long ก่อนนะครับ แต่จุด stop loss ของเราคือ สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบ ราคาเมื่อวานก็พยายามจะยืนทรง แล้วก็พยายามที่จะเด้งขึ้นมาบ้างนะฮะ เมื่อวานขึ้นไปแถบๆบริเวณ สองพันสามสิบ กว่านะครับ สองพันสามสิบห้า วันนี้เรายังคาดหวังการฟื้นตัวขึ้นของทองคำอยู่ แต่เราไม่ได้คาดหวังไกลนะ เรามองแค่ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ สองพันห้าสิบ ใครมี long อยู่ก็ถือ long ต่อไปนะครับ สองพันห้าสิบ เป็นจุดในการ take profit นะครับ จุด stop loss ก็ยังอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบ คาดหวังการ rebound ได้เพราะลงมาค่อนข้างแรงจริง แล้วยังยืนเหนือกรอบทิศทางแนวโน้มขาขึ้นได้ ยืนเหนือหัวเดิมได้ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะ rebound หรือเด้งขึ้นอีกรอบหนึ่งมันมี แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าจะขึ้นไปทำ new high จะต้องมีการพักก่อนรอบหนึ่ง ฉะนั้นก็ภาพทองคำฝั่ง long ได้เปรียบมากกว่าว่าน่าเล่นมากกว่าหุ้นนะ เพราะหุ้นมันแบบไม่ค่อยเหวี่ยงอะนะครับ เล่น ทีเฟกก็ได้ไม่กี่จุดเองเนี่ย สิบ สิบ จุดเองอะนะครับ ตัวทองคำได้ค่อนข้างเปิด upside มากกว่า risk reward โอเคมากกว่า ฉะนั้นทองคำดูเป็น product ที่โอเคมากกว่า ส่วนตัวของค่าเงินบาทก็จะ sideway แล้วนะ ก็จะ sideway แล้วไม่ทำ low แต่ขึ้นไปทำ high ใหม่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ฉันก็จะเหวี่ยงในกรอบนี้แหละนะครับ เราก็เล่นไปนะครับ สามสิบสี่จุดห้า ตรงนี้ครับ ถึงโซนเป็น สามสิบห้าจุดสี่ sideway ด้านข้างไปในกรอบเท่านี้นะครับ ส่วนตัวของยูโร ตรงนี้จุดอย่างเงี้ย ค่าเงินยูโรมีโอกาสเด้งได้นะครับ ลงมาที่แนวรับสำคัญแล้วนะครับ เป็นบริเวณหัวเดิมด้วย แล้วก็เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันกับ เจ็ดสิบห้า วัน ฉะนั้นโซนนี้เองเนี่ยที่ปรับตัวลงมาผมว่ามีโอกาสที่จะ rebound แต่ว่าให้เอาคุมจุด stop loss ให้ดีนิดนึงฮะ สมมุติถ้าใครจะเล่น long ฝั่งของขาตัวยูโรที่แข็งค่าเนี่ย วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าห้า ก็ได้ครับ เจ็ดห้าห้า หลุดปุ๊บก็ cut ทิ้งฮะ ถ้า เจ็ดห้าห้า ไม่หลุดก็ยังพอไหวนะ ก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นอย่างน้อยก็ประมาณโซน แปดสามศูนย์ นะครับ ส่วนค่าเงินเยน ค่าเงินเยนก็ยังเป็นพระเอกของเราอยู่ยังอยู่ในฝั่งแข็งค่าต่อเนื่องครับ เมื่อวานนี้มีทางฝั่งของญี่ปุ่นแบงก์ชาติญี่ปุ่นนะฮะ ออกมาคุยแล้วว่าจะเริ่มนะ มีแนวโน้มที่จะใช้คำว่าอะไร ผ่อนคลายไอ้ตัวนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเนี่ยจะไม่ใช้แล้วในปีหน้านะครับ จะเริ่มแบบจะเริ่มมาคุมเข้มมากขึ้น ฉะนั้นค่าเงินเยนมันควรจะต้องแข็งนะครับ ถ้าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเห็นไหม เฟดจะเป็นไงฮะ เฟดจะลดดอกเบี้ย มีโอกาสในการลดดอกเบี้ยในปีหน้า แต่นะครับ ตัวของ บี โอ เจ จะคุมเข้มมากขึ้น ฉะนั้นค่าเงินของตัวค่าเงินเยน มันก็ควรที่จะต้องเป็นฝั่งของขาที่มันเป็นการแข็งค่านะครับ ฉะนั้นก็เราอยู่ในฝั่งมาเรามาถูกทาง เราก็โฮต่อไปนะครับ ใครไม่มีผมว่าจริงๆก็เปิดเพิ่มได้แต่เนี่ยจุด stop loss เราปรับลงมาแล้ว ในกรอบนี้ก็อยู่ที่โซนเป็น หนึ่งสี่เจ็ดจุดแปด แถบๆบริเวณนั้นนะครับ หนึ่งเจ็ดจุดแปด นี่มาดูหุ้นแนะนำเราบ้างนิดนึงนะครับ หุ้นเรายังเล่นยากอยู่เรายังเกาะตัวเดิมๆนะ นะครับ ตัวเดิมของเราก็คือพวกของอ่าส่งออกอาหารสัตว์นะครับ ไอ ที ซี เอ ไอ ก็ยัง perform ได้ต่อเนื่องนะฮะพยายามที่จะฟื้นตัวขึ้นมาราคายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า week สิบ week ได้นะครับมีลุ้นขึ้นมาเนี่ยไอตัวกรอบของเขาด้านบนเนี่ยนะครับ ด้านบนของเขาก็อยู่ที่โซนยี่สิบสองจุดเจ็ดเนี่ยนี่เป็นแนวต้านของเขาแถบบริเวณนั้น ยี่สิบสองจุดเจ็ดนะมีลุ้นในการฟื้นตัวขึ้นมา เอา ยี่สิบสองจุดห้า ก่อนก็ได้แถบนี้นะ เนี่ยมีโอกาสในการค่อยๆขึ้นไป test นะครับ แล้วก็ตัว เอ ไอ นะครับเบรกแล้วนะเบรกเส้นแนวโน้มขาลงขึ้นมาแล้วนะครับ indicator เริ่มปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาพ weekly ขึ้นมายืนเหนือ ยี่สิบห้า week ได้ มีโอกาสในการที่จะฟื้นขึ้นมาในโซนด้านบน แนวต้าน สี่จุดสาม นะ อีกทีหนึ่งก็ ด้านบนเลย นะครับ สี่จุดหกห้า บาทเนี่ย จริงๆมีลุ้นในการที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะสำหรับตัว เอ ไอ พวกนี้ดีคือในในพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับ ผลประกอบการไตรมาสสี่มันก็น่าจะต้องฟื้นนะเพราะว่าตัวต้นทุนทูน่าของเขามันปรับตัวลง แล้วก็พวกของการแต่ก่อนเนี่ยยอดออเดอร์มันค่อนข้างน้อยเพราะคนสต็อกเก็บกันมาเยอะ ตอนนี้มันเริ่ม ในการลดการสต็อกมันเริ่มน้อยลงนะครับ มันเริ่มกลับมาสต็อกกันใหม่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยราคามันก็ควรที่ต้องค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับ ฉะนั้นราคานี้เราแนะนำกันตั้งแต่โอ้ยโซนนี้มั้ง นะครับแนะนำกันเป็นเดือนแล้ว มันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ผมว่าก็ยังมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ มันไม่ได้หวือหวาอะไรนะ ก็ค่อยๆให้มันแกว่งขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณแมนด้วยครับ สวัสดีคุณป่านนะครับ เดี๋ยวดูคำถามกัน ตัวแรกคือ ซัสโก้ ครับ ซัสโก้ ซัสโก้ เป็นการเล่น rebound นะ ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ weekly ก็พอโอเค ไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่ครับ ก็คือขึ้นไปละ ลงมาใกล้ๆ เฮ้ย แต่ก็ไม่ใกล้มากนะเนี่ย ก็ยังอยู่ตรงนี้ครับ แต่มีมีมีโอกาสในการลงมาที่ range หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ได้อยู่นะ อันนี้ก็เหวี่ยงในกรอบตรงนี้ ขาลงและพักฐานอะ เหวี่ยงในกรอบพักฐานก็ rebound ตรงนี้ยังติดอยู่นะ ผมว่าแนวต้านเนี่ย สี่ห้าศูนย์ นี่ก็ติดแล้วครับ นะครับ ส่วนแนวรับอะผมมองที่ สี่จุดหนึ่งสี่ นะ นะครับ ผมว่าตรงนี้มันแค่การเล่น rebound ต้องระมัดระวังนะฮะเทรนมันเริ่มเสียแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยอย่าไปคาดหวังเยอะ เพราะว่าแม้ก่อนหน้านี้ยืนเหนือไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้โมเมนตัมมันเริ่มเสียแล้วมันลงมา แล้วมันกลายเป็นว่ามันกลับมาต่ำกว่าเส้นสีฟ้า ทีเนี้ยจากแนวแนวรับอะครับเนี่ยไอ้ที่มันเคยเป็นแนวรับตลอด มันจะพลิกเป็นแนวต้าน ฉะนั้นเนี่ยเวลามันไปไหนมันจะไปไม่ไกลมากนะครับ มันก็แค่ rebound แล้วเดี๋ยวก็ตบลงมาใหม่นะครับ จี พี เอส ซี จี พี เอ็กซ์ ซี พักฐานนะ จะไปไหนไม่ไกลมากสำหรับตัว จี พี เอ็กซ์ ซี คือเนี่ยถ้า weekly ก็ยังโดนกดด้วยเส้นแนวโน้มขาลง นะส่วน daily ทำ high ใหม่ไม่ได้ตรงนี้จะเป็นการพักฐานแล้วอาจจะพักในท่านี้ก็ได้ครับ พักในท่าประมาณนี้ เดี๋ยวอาจจะเหวี่ยงลงมา คือผมแนะนำอย่างนี้ครับ จี พี เอ็กซ์ ซี เนี่ยรอซื้อช่วงแบบ ตอนที่มันราคามันลงนะครับ แล้วก็ช่วงที่น่าซื้อสุดจริงๆจะเป็นช่วงเดือนมกรา นะช่วงเดือนมกราแถบนั้นเนี่ยปลายเดือนมกราน่าซื้อถามว่าทำไม เพราะว่างบไตรมาสสี่มันไม่ดี ฉะนั้นในพอช่วงที่งบใกล้จะออกนะมกราหรือกุมภาประมาณนี้นะครับสี่สิบห้าวันหลังจากงบหลังจากปิดเนี่ย สี่สิบห้าวันหลังจาก จบปีใหม่เนี่ยนะงบออกได้แถบๆบริเวณนั้นเนี่ย คืองบไตรมาสสี่มันไม่ดี ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตลาดจะกลับมากังวลว่าเอ๊ะมันจะไม่ดีขนาดไหน ราคามันเลย upside หนึ่งคือ upside ไม่เปิดนะ upside ไม่เปิด สองคือราคามันก็มีโอกาสในการที่มันจะอ่อนลงมานะอ่อนลงมาเพื่อปรับฐาน แต่ประเด็นคือเราเห็นแล้วว่าช่วงไตรมาสหนึ่งช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรเงี้ยค่าไฟมันจะกลับมาใหม่ ฉะนั้นในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองค่าไฟมันจะเริ่มมาแล้วนะครับตัว เอฟ ที ค่า เอฟ ที มันขึ้น ผลประกอบการมันจะเริ่มมา ฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยมันไว้รอเก็บตอนย่อ นะครับ ฉะนั้นถ้าอ่ะมองแนวรับแนวรับแรกก็อยู่โซนเป็น สี่สิบสี่จุดห้า ที สี่ สี่สิบสองจุดห้า คือกรอบเนี่ยลงมาด้านล่างก็ทยอยๆเก็บนะครับเนี่ยก็คงค่อยๆซึมๆลงมา คงไม่ได้แบบ แต่ประเด็นคือมันก็คงไม่ได้ลงมาแรงเลย เพราะว่าเนี่ยมันเริ่มรู้แล้วตลาดก็รู้ว่าถ้าไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองมันจะดีใช่ไหมมันลงแรงบ้างไม่ได้ มันจะซึมๆมากกว่านะครับ รอให้งบอะไรออกมาแล้วมันค่อยว่ากัน นะครับ งั้นก็ค่อยรอซื้อก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบครับ หรือว่าถ้ามันจะเล่นอีกทีนึงนะมีการปรับเรื่องค่าไฟ เอฟ ที มามันก็เล่นเลยไหมทะลุเลยไหมตรง สี่สิบแปด บาทตรงนี้ เราค่อยตามก็ได้ไหมอะไรประมาณนั้นมากกว่า ซี พี จี ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราแนะนำครับนะครับแล้วก็เบรกแล้วก็ดูดี แต่ว่าเราไม่อยากแนะนำแล้วราคานี้เหมือนเดิมก็คือ คือตัวนี้เป็นตัวที่เราเคยแนะนำมาก่อนตั้งแต่โซนล่างนี้เลย แต่ว่าโซนนี้ให้เรามาเชียร์ซื้ออีกรอบเราเราไม่เชียร์เพราะเราเชียร์มานานแล้ว แล้วก็เราไม่อยากคือมันเป็นจังหวะของการแบบถืออ่ะคุณโฮคุณมีของคุณก็โฮไป นะครับแล้วคุณก็ยก stop loss ขึ้นครับแนวรับก็เนี่ยครับแปดสิบเอ็ดบาท ตรงนี้ก็เป็นแนวรับเนี่ยเป็นจุดในการที่ต้อง stop loss ออกไปด้วยเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยครับโซนเนี่ย ราคาปิดต่ำกว่า แปดสิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยอันนี้นะครับเราก็จะ stop loss แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ปิดไม่ต่ำกว่านะราคาปิดไม่ต่ำกว่าก็มีโอกาสในการค่อยๆขึ้นมา test อีกทีนึงก็ เก้าสิบบาท แนวต้านหลักก็ เก้าสิบบาทแต่ไว้นะมีโอกาสในการขึ้นไปได้แต่ต้องระมัดระวังแล้วมันก็จะค่อยๆเหวี่ยงขึ้นนะครับแต่ว่า upside มันไม่ค่อยน่าสนใจเวลามันกระตุกทิ้งลงมาทีตัวนี้มันก็พักได้เยอะนะพักได้ค่อนข้างเยอะ นั่นก็ประมาณนี้ ซิงเกอร์ ซิงเกอร์ราคาก็ยังค่อยๆแกว่งขึ้นครับ แต่ว่า พอได้ครับ พอได้ ของเขาก็จะอาจจะเหวี่ยงขึ้นมา test high เดิมของเขาตรงตรงนี้ จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีความสำคัญคือบริเวณสิบหก สิบหกบาทสามสิบแถบๆนั้น นี่ก็ยังไปได้ครับ แต่ว่าแนวรับของเขาเนี่ยหลักๆจะอยู่ที่บริเวณสิบเอ็ดบาทสี่สิบเห็นไหมก็ค่อนข้างมันมีความเหวี่ยงนะนะครับ แล้วมันก็มีความผันผวนนะ คือโมเมนตัมมันไปแล้วแหละ มันเตรียมที่จะค่อยๆฟื้นขึ้นนะครับ แต่ระยะของการ ย่อเนี่ยมันก็ได้ระยะอยู่เหมือนกัน คือมันอาจจะย่อลงมาโซนบริเวณสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ มันอาจจะย่อมาสิบเอ็ดบาท สี่สิบ มันเป็นไปได้ฉะนั้นใช้จังหวะในการย่อรับแล้วก็จุด stop loss ที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนลุ้น high เดิมพอได้ครับ เพราะว่าโมเมนตัมมันฟื้นขึ้นแล้วก็ภาพ weekly มันยก low แล้ว มันก็เป็นไปได้เป็นไปได้ โอเควันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครบทุกคำถามแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ